UA HOVR HAVOC Clone ครับแล้วก็เฮ้ยเฮียผีหลอกไอ้เฮียรุ่นนี้แม่งขลัง อีกนิดเดียว
<laughs> นี่เหมือนรู้เลย
กูจะ review จบแล้ว
ครับ
นี้มันแรง
ก็ชื่อรุ่นมันก็บอกอยู่แล้ว
ของมันแรงเนี่ย
รุ่นสายฟ้าฟาด
UA HOVR HAVOC สี่ Clone เอส พี เนี่ย
ที่มันแบบ เอส พี เลยนะ
Super Cyclone เนี่ย
แปลว่า Special เปล่าไม่รู้
รี review ไปแม่งฟ้าร้องไปเนี่ย
Soundtrack ไม่ต้อง
สุดๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราครับ เอก
อัน
ไซโคลนฝนตก
แสดงว่ารุ่นนี้ต้องเด็ด
ไม่ใช่เฮียฝนมันตก
เอาฝนตกใช่ไหม
ตอนที่เราถ่ายคลิปฝนแม่งตก
โอเค
อ่ะวันนี้ครับมากับรุ่นเด็ด
ครับนี่มีนี่เราไม่ต้องใส่ intro เลยนะ
ไม่ต้องใส่นี่ไม่ใช่ sound effect
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
โอเค
Under Armour รุ่นนี้เด็ดมากเฮียมา
ดูแค่สีก็จี๊ดจ๊าดแล้วครับ
ชื่อรุ่นชื่ออะไรเฮียเอากล่องมา
ได้
UA HOVR HAVOC Clone
ดูอย่างนี้เลยป่ะ
นะครับ เป็น HAVOC รุ่นสี่
โอเค
นะครับ รุ่น Clone
โคลน
Clone ในที่นี้ผม
อารมณ์เหมือนไซโคลนใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น
อารมณ์เหมือนไซโคลน
เหมือนไซโคลนเหมือนไซโคลนโอเค
ประมาณนั้น รุ่นนี้เห็นสีแบบนี้
ครับ
เตะตาเฮียแบบนี้
โอ้โหไปเตะบอลได้ด้วย
เตะบอลได้ด้วย
โอเค
มาสามสีครับ
เดี๋ยวไปดูกัน
โชว์เลย
ปึ๊บ
โชว์มา อ่า
อ่าอันนี้คือสามสีครับ
มาในรูปแบบของรองเท้าสตั๊ด
ที่สามารถเล่นบาสได้
ที่เอาไปใส่เล่นบาส
โอเค
<laughs> ต้องพูดแบบนี้
จะบอกว่า first impression ของเราสองคนคิดตรงกันเลยว่ามันเหมือนรองเท้าสตั๊ดมากรองเท้าเตะฟุตบอล
นะครับ ใครที่แบบบอลก็เอา
บาสก็เล่น
บาสก็เล่น
เห็นปุ๊บก็จะอมยิ้มทันที
คู่นี้เตะบอลได้
นี่ถ้าเป็นข้อโลนี่เฮียจบเลยนะ
เตะฟุตซอลอ่ะ
เตะฟุตซอลได้เลย
โอเคเลย
ใช่
นะครับ คือไม่ใช่อะไร เอ่อ วัสดุหนังที่เอามาใช้อ่ะ มัน มันการเย็บ
มันเหมือนมาก
แล้วก็ผิวสัมผัส มัน มันเหมือนรองเท้าแบบฟุตซอลรองเท้าสตั๊ดอย่างนั้นเลย
ใช่ มันใช่เลย ใช่ครับ
อ่ะเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับ
โอเค
จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ คือ first impression เนี่ยผม ผมเหมือนล้อเล่นน่ะ
อ่า
แต่จริงๆมันเป็นจุดเด่นของเขานะครับ
ครับ
เขาเอาหนังที่มันแบบหนังนุ่มๆอ่ะ
ใช่
นึกออกไหม หนังมันจะนุ่มมาก
นุ่มจริงๆเล่นลวดลาย
แล้วมีการเย็บที่แบบเยอะ นั่นหมายว่ามันจะแข็งแรงมากเนี่ย
ถูกต้องครับ
แล้วมันนุ่ม
ใช่
นะครับ การ support
อืม
ผมลองสวมดูแล้วเนี่ย
อ่า
หนังแบบนี้นะ
ครับ
นุ่ม
ไม่น่าเชื่อนะ
เออ นุ่มเท้าเนี่ย
นุ่มเลย
แล้วมันเหมือนว่า จะหน้ากว้างก็ไม่ใช่
จะแคบก็ไม่เชิง
จะบีบก็ไม่บีบ
ครับ
กลายเป็นว่ามัน fit
กระชับ
fit for life
อ๋อ
พอดีกับชีวิต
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 โอเค
นะครับ ด้วยด้วยลักษณะของหนังที่เขาใช้มาเนี่ย มันเลยให้ให้การรู้สึกให้ความรู้สึกที่สวมใส่สบาย
ใช่
แล้วก็แข็งแรงนั่นเอง ลิ้นรองเท้า
จะเห็นชัดอยู่แล้ว
คือด้วยความที่หนังฟุตซอลตรงเนี้ย ขออนุญาต <laughs> หนังฟุตซอล
<laughs> โอเค
หนังฟุตซอลตรงเนี้ย มันไม่ระบายอากาศ
ไม่มีพื้นที่ที่ระบายอากาศได้
เออเขาเลยไประบายอากาศที่ลิ้น
ครับ ซึ่งถ้าสังเกตว่าจะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง
คือลิ้นเนี่ย จะเรียกว่าผ้าตะข่ายก็กระดาษปากเฮีย
อืม
ต้องเรียกว่าผ้าหลุม
ผ้าผ้าหลุม
มันเป็นหลุมเลยเฮีย
ผ้ารูเจาะหลุมแล้วกัน ได้ไหมโอเค
ได้ นะครับ รูใหญ่ๆเลย
ครับ
ที่ลิ้นรองเท้าเนี่ยจัดจัดเต็มเลย
ใช่ กว้างมาก
กว้างมากเลยนะครับแล้วมาในทรงที่เรียกว่าแบบข้อสูงแล้วล่ะ
กว้างมาก
ผมจะให้มิดก็ไม่เชิงละคู่เนี้ย
คือมิดมิดไปทางสูงเลยแล้วกัน
มิดไปทางสูง
เออ
นะครับ ค่อนข้างสูงครับตัวนี้นะครับ
ครับ
เชือกมาให้แบบแบนแล้วก็ยาว ผูกง่ายครับ
ครับ
ล็อกถึงรูท้ายเชือกยังยาวอยู่ให้มาดีดีเลย
ใช่ ถูกต้อง อืม
นะครับ ตรงลิ้นมีหูช่วยสวมทั้งหน้าและหลัง
ครับก็จะง่ายขึ้น
นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเขียนว่า HOVR HAVOC นั่นเอง
ครับ
นะครับ บริเวณข้อเท้าเนี่ย โดยรอบเนี่ยเขามีการทำลักษณะเป็นแบบเหมือนนูนๆขึ้นมา
อืม
เป็นถ้าภาษาเนี่ยเขาเรียกแบบเหมือนโฟมโพไซต์มีการฝังโฟมด้านใน แล้วทำเป็นปั๊มนูนขึ้นมา
อ่า ปั๊มนูนขึ้นมา
เป็นโลโก้ของ Under Armour
ทั้งสองฝั่ง
ตรงนี้ช่วยเพิ่มมิติให้รองเท้า
ครับ
นะครับ ดูมีความสวยงามมากขึ้น แล้วดูเหมือนแบบข้อเท้ามันแข็งแรงขึ้นนะครับ
แข็งแรงขึ้น
เหมือนมีอะไรหน่อย
ใช่
นะครับ ซึ่งตรงนี้การ support ของข้อเท้าทำออกมาได้ถือว่าดีเลยทีเดียว
ครับ คือเราได้ลองใส่ปุ๊บเรารู้ทันทีว่ามันกระชับทันทีเลย
เออคุณผูกเชือกให้เรียบร้อยเลยนะ
ล็อกเลย ล็อกเลย
หน้าเท้าผมบอกแล้ว Fit for Life
ใช่
ตรงนี้มาเหมาะสมแก่การเป็นรองเท้าบาสนะครับ
ล็อกเลย
รองเท้าบาสต้องมีอย่างนี้
อืม ใช่
ใส่ดีครับ
ครับ
การล็อกส้น
อืม
ดีเลย ไม่เลื่อน
ใช่
ตัว
อยู่อ่ะ เอาอยู่
ตัวนี้อยู่นะครับแล้วตรงเนี้ยเขาทำโค้งมนไง
อยู่เลย ครับ
ตรงเนี้ยไม่บาดไม่มีรอยหวาย
ไม่บาดแน่ๆใช่
นะครับแม้แต่หน้าแข้งตรงนี้เขาก็ทำดี
ใช่
นะครับ ออกแบบมาได้แบบเข้าเข้าแข้งเต็มข้อ
เต็มข้อ
เต็มข้อเลย ตรงหูตรงนี้ก็ทำออกมาเหมือนแบบเป็นชิ้นหนังอีกชิ้นหนึ่งมาประกบ
ดีไซน์สวยเลย
คือมันตรงนี้เล่นดีไซน์ได้แบบผมชอบ
ใช่
ตรงนี้ชอบเลย
น่ารัก
สวยมากๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้เขาทำเป็นลวดลายแบบปั๊ม เป็นหลุมๆ
อ่า
อ่า แต่บางสีจะไม่ใช่อย่างนี้ด้วยนะแล้วแต่สี
ใช่ แล้วจะมีความแข็งเพื่อเป็นการล็อกดาวน์ด้วย
ใช่ ผมเข้าใจว่าเขามีสั่งฝังเอ่อพวกพลาสติกแข็งหรือพัสดุข้างในทำให้ออกตัวได้ดีในการวิ่งการเคลื่อนไหวนั่นเอง
ครับ ครับ ใช่ ใช่
นะครับ ตรงนี้ดีมากๆเลยพื้นตัวเนี้ยมันเจ๋งกว่า
ครับ
HAVOC รุ่นที่เคยผ่านมา
ยังไง
ตัวปกติรุ่นที่เคยผ่านมาเนี่ยจะเป็น HOVR ล้วน
ครับ
ตัวนี้เอา Micro G เข้ามาผสม
ปกติมันจะเป็น HOVR หุ้มด้วยตะข่ายบางๆโอเค
ใช่ แต่อันนี้เอา micro G มาเป็นเป็น cage
อ๋อเป็นมาเป็นขอบอยู่ด้านนอก
อ่าแล้วไอ้ไส้ตรงกลางอ่ะ
โอเค ครับ
เป็น HOVR
อ่า
รู้ได้อย่างไรนะครับ ตรงนี้มีปั๊ม micro G แต่ว่าความจริงคือ micro G มันอยู่ที่ด้านนอก
ครับ
เป็น cage HOVR มีความนุ่มกว่า
ครับ
เอาไว้ข้างใน
อืม
ดูใต้เท้า อ่า มีกลมๆอยู่
อ่า
ตรงนี้มี HOVR ที่มีเส้นตะข่าย
ครับ
หุ้ม HOVR อยู่
ครับ
อ่า ซึ่งตรงนี้เราก็จะบอกได้แล้วว่า HOVR อยู่ด้านใน feeling ของการตอบสนองที่ได้
ครับ
คือเราจะรู้สึกถึงแรงกดยุบลงไป
คือนุ่ม
นุ่ม
ครับ
แต่ไม่นุ่มยวบ
อืม
ใช้ micro G
คุมไว้อยู่
คุมไว้อยู่
ให้มันเด้งขึ้น
ให้มันเด้งขึ้น
อ่าโอเค
อ่า คือมันเป็นการตอบสนองที่แบบ ให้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 การวางเท้าที่มัน stable
อ่าติดเท้าติดพื้น
เวลามันจะมันจะไม่แกว่งซ้ายขวายุบไปยุบมาแบบนี้
ครับ
มันจะไม่นุ่มยุบยวบ
ครับ
มันจะมันจะนุ่มแบบแน่นๆ แล้ว micro G บริเวณหน้าเท้า
ครับ
ผมผมเดาว่าด้านหน้าเท้าอ่ะไม่มี HOVR อยู่นะ ผมเดาว่าอย่างนั้นนะ
ไมโครจีเป็นหลัก
เป็น micro G อยู่หน้าเท้าเป็นหลักซึ่ง
ครับ
micro G ถ้าใครเคยชอบอ่ะ
อืม
พวก
ขายดี
Curry One อย่างเงี้ย
อ่า
คือ feel good ไง
อ่า
หน้าเท้าเวลากดอ่ะมันหนา
ครับ
แล้วมันจะวุบลงไปแบบสบายนุ่ม ตัวนี้เลยให้ feeling ของการกระโดดแบบพวก center power forward ที่กระโดด
ครับ
rebound กระโดดหนักๆอ่ะ
ครับ
จะต้องชอบ
อืมทั้งล็อกข้อเท้าทั้งนุ่ม
ใช่แล้วแล้วแบบ
ลงตัว
เสถียรดี
อ่า
อ่าไม่แกว่ง
ครับ
หน้าเท้าก็แบบเตะบอลได้อย่างนี้
ยังย้ำยังย้
อีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงคือเรื่องของพื้น อ่า ลายพื้นเนี่ย
ำโอ้โหพอบอกลายพื้นนี่คือเราต้องให้รู้ว่า
มันเป็นลายสายฟ้า
มันจะโคลน <laughs> คุณแผล
ไม่ไม่ใช่หรอกกูแถ กูแถ ลายพื้นนะครับ
ครับ
herringbone ใหญ่ๆ ช่วงกลางเท้า
อืม
ตรงนี้เลยเป็นแบบจุดสัมผัสหลักเลย
ครับ
นะครับหนึบมาก
จุดกระแทก
จุดกระแทกหนึบมากแล้วนอกจากนั้นก็จะเป็นลายเส้นไขว้ไปไขว้มา
โอเค ครับ สำหรับไว้เปลี่ยนทิศทาง
เปลี่ยนทิศทางตัวนี้ยึดเกาะดีมีการแบ่งส่วนแบ่งโซน
โอเค ครับ ครับ
ทำให้มีการงอ การขยับตามลูกเท้าได้สะดวกขึ้น
อ่า speed ได้เร็วขึ้น
อ่าดีขึ้นออกตัวได้ดีขึ้น
โอเค ครับ
นะครับ อีกนิดเดียว
<laughs> นี่มันรู้เลย
กูจะ review จบแล้ว
อ่าไปเลย
ฉันจะรอตรงนี้
โอเค
ไม่รู้เมื่อไหร่จะเงียบไป
มา
อ่ะนะครับพื้นเนี่ยก็ออกแบบมาได้ดี
ครับ
ตรงส้นก็ทำมาได้ดีเหมือนกัน
ใช่
เวลาหมุนตัวซ้ายขวายกส้นได้ดีดีหมดนะครับ
ครับ
โชว์ HOVR หน่อยๆอ่ะก็จะเป็นทั้งหมดของรุ่นนี้ละ
อืม ใช่
นะครับ ที่ให้มาซึ่งผมมองว่า
ให้ให้เต็มด้วย
แปลก ไม่เหมือนใคร
ใช่
นะ แล้ว สวมใส่แล้ว feeling มันดีกัน
ครับ
ที่เราแบบคาดไม่ถึงอ่ะ
ใครที่คิดถึง feel หนัง
เออ
เฮียว่าตัวนี้ตอบโจทย์
ชอบหนังอ่ะหนังนุ่มๆอ่ะ
ใช่ แล้วหนังนุ่มๆนะ
เออไม่ใช่หนังแข็งๆนะ
เรียกว่าซื้อไปไม่ต้อง burn
ถูกต้อง
นุ่มทันที
นุ่มทันที
ครับ
อ่ะสนใจก็ลองไปดูที่ร้าน Dilok Store ได้เช่นเดิม
ครับ ตอนนี้มีเข้ามาสามสี
นะครับ มีสามสีแต่สีเนี่ยเตะตาที่สุดแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกับเอกอั๋น review
ครับ
นะครับคราวหน้าเราก็จะมีรองเท้าเด็ดๆมา review อีกเช่นเคย
หรืออยากให้ review รุ่นไหน
รุ่นไหนก็ลองเม้นมานะครับ
คอมเมนต์หรือส่งส่งสปอนเซอร์มาหาเราก็ได้
เออเพราะว่าเราไม่มีตังค์ไปซื้อทุกรุ่นมา review
เราไม่มี <laughs> ใช่
ขนาดนั้นนะครับอ่ะกดไลค์กดแชร์
โอเค กด Subscribe ให้เราด้วยครับ
นะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามครับวันนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เฮีย
เตะบอลเลยปะ
ไม่ลูกเตะสายฟ้าฟาดเหรอเฮีย
เมื่อกี้เราไซส์เมื่อกี้เฮียไซส์ก้อย
ฟ้าร้อง ไส้ก้อย
เออเดี๋ยวต่อไปเฮียจะอีกไซส์หนึ่งละ
สามเหลี่ยมเปล่า
ไม่ไซส์โป้งแล้วนะ
โอเค
ไซส์คอพี่เอกอืม <laughs>
ไปแล้ว